สวัสดีครับ ชินวัตรกระจกอลูมิเนียม สวัสดีครับ สวัสดีลูกเพจ ทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ติดตามทาง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวประตูบานเลื่อนนะครับประตูบานเลื่อน ตกแต่งลายลูกฟักนะครับ นี่นะครับ ตกแต่งลายลูกฟักสวยงามเลยนะครับ ตัวบานตัวนี้นะครับ ขนาดนะครับ240นะครับ240นะครับกว้าง 240 สูง 200 เซนนะครับ บานตัวนี้นะครับได้รับความไว้วางใจจาก คุณหมอท่านหนึ่งนะครับ ที่อยู่จังหวัดอุดรนะครับ ตัวนี้นะครับจะเอาไปติดตั้งนะครับ บ้านหลังใหม่นะครับของคุณหมอนะครับ โอ้สวยงามเลยนะครับ นี่รีวิวกันใกล้ๆเลยนะครับ ตัวนี้เฟรมสีขาวนะครับ กระจกใสเขียวนะครับ กระจกใสเขียวนะครับเดี๋ยวลองเปิดบานดูนะครับ เปิดบานดู นะครับ เปิดบานดูนะครับ เปิดบานดูนะครับ เปิดบานเปิดปิดครับ บานเปิดปิดนี่ดูความลื่นของบานนะครับ นี่นะครับ นี่เปิดอีกนะครับ เปิดอีกนี่ ตัวนี้นะครับ ล้อบานเลื่อนนะครับ เราใช้ล้อแบบลูกปืนนะครับ ลูกปืนนะครับ ไม่ใช่ล้อแบบบูทนะครับทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ล้อแบบบูทแน่นอนนะครับล้อบานเลื่อนเป็นแบบลูกปืนนะครับ แล้วก็วงกบนะครับ วงกบของเรานะครับ เสริมเหล็ก วงกบโดยรอบเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวบานขึ้นไปอีกนะครับ ตัวนี้นะครับกระจก 5 มิลนะครับของกระจกไทยอาซาฮีนะครับ นี่แล้วก็อลูมิเนียมนะครับ อบขาวนะครับ อลูมิเนียมอบขาว 1 มิลนะครับ แล้วก็เสริมเหล็กวงกบให้เลยนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ประตูบานนี้นะครับ ขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจในสินค้าของร้านชินวัตรของเรานะครับ โอเคนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาทางเพจนะครับ หรือไม่ก็ เบอร์ติดต่อที่เราให้ไว้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแพ็คสินค้าแล้วก็ส่งไปอุดรเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ชินวัตรกระจกอลูมิเนียม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ